ตัวเลขโชคลาภเน้นๆสามตัวหางเดียว เลขเด็ดเลขยันปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิมากราบขอความเมตตาโชคลาภปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขโชคลาภ เลขเด็ดเลขยันนะคะปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลงวดนี้ สามตัวเน้นๆนะคะ ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนบอกว่าถ่ายบรรยากาศการสร้างกำแพงวัดสว่างธรรมบันดาลให้ดูหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศความคืบหน้า ในการสร้างกำแพงหน้าวัดสว่างธรรมบันดาล ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมช่องมะลิ CHANNEL ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมดีใจไหมคะ อันนี้ก็เป็นรอยมือรอยบุญของท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเห็นแล้วก็ดีใจนะคะบรรยากาศสร้างกำแพงหน้าวัดนะคะบางทีก็ได้หยุดงานนะคะช่างได้หยุดงานหลายวันเพราะว่า ฝนตกนะคะฝนตกติดต่อกันหลายวันที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าไวพอสมควรนะคะ เพราะว่าก่ออิฐก้อนเล็กๆนะคะ อิฐแดงก้อนเล็กๆมาตรฐานนะคะมาตรฐานถาวรก็ต้องใช้เวลานะคะทำอย่างดีสวยงามนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ผู้ใจบุญช่องมะลิ CHANNEL ทุกท่านนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมมาดูเลขเด็ดๆเลขยันปู่ฤาษีในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะคะสังเกตดีๆจะได้รวยๆนะคะมีโชคลาภก้อนใหญ่สังเกตดู สังเกตดูในกระดาษนะคะตัวสีแดงๆนะคะ สังเกตดูตัวสีแดงๆหรือว่าตัวสีชมพูนะคะอันนั้นก็คือเลขยันนะคะ เลขยันโชคลาภตัวสีแดงๆคือเลขยันโชคลาภนะคะท่านผู้ชม ตรงกับคำว่ารวยนะคะตรงกับคำว่ารวยนะคะเป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะสามตัวหางเดียวเน้นนะคะ หรือท่านผู้ชมจะพิจารณาตัดสองตัวก็ได้นะคะ อันนี้เป็นโชคลาภหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังเกตดูตัวสีแดงๆนะคะตัวอื่นไม่ต้องดูนะคะตัวอื่นเป็นอักขระนะคะแต่สีแดงเป็น ตัวเลขโชคลาภนะคะให้เน้นดูที่ สีแดงนะคะสำหรับแอดมินเห็นตัวแรกเป็น เป็นเลขเห็นเป็นเลขเจ็ดนะคะเห็นเป็นเลขเจ็ดเป็นเลขศูนย์ แล้วก็เป็นเลขห้านะคะ น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ห้านะคะเจ็ดศูนย์ห้านะคะอันนี้สำหรับแอดมินมองเห็นนะคะ แต่ท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนก็แล้วแต่จะพิจารณานะคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์แบ่งปันตัวเลขโชคลาภด้วยนะคะ เป็นเป็นตัวไหนเนาะ เขียนคอมเมนต์แบ่งปันตัวเลขโชคลาภด้วยนะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน เขียนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะเป็นการแบ่งปันนะคะจะได้ร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะมีสติสำหรับตัวเลขโชคลาภนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนนะคะเหมือนกับที่ปู่ฤาษีท่าน เคยพูดนะคะจะอะไรก็มากมายไม่ได้นะคะกับตัวเลขก็ดูๆกันไปนะคะบางท่านก็ถนัดในการดูเลขน้ำมนต์นะคะบางท่านก็ถนัดดูเลขยันต์นะคะบางท่านก็ถนัดดูลายเส้นนะคะ ก็แล้วแต่ปู่ท่านจะเมตตานะคะวันนี้ เลขยันต์เด็ดๆนะคะที่ท่านผู้ชม บอกว่า ขอมาให้ดูหน่อยนะคะให้ปู่ท่านเขียนให้ดูหน่อยนะคะท่านผู้ชมเคยมีโชคลาภเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ดูไปเรื่อยๆสบายๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ